ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับผมครับ
ครับผมวันนี้ก็โทรแบบด่วนๆเลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับใช่จะออกเยอะจะไปบ้านแหลมอีก
อ๋อ อ๋อจะกำลังจะไปวิ่งรถใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับใช่ครับใช่
อืมช่วงนี้งานเยอะเลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่เขากลับกันเยอะครับโอ้เยอะมาก
อ๋ออ๋อคุณพ่อขนจากไหนมาไหนครับพ่อ
เอาจากกรุงเทพไปส่งที่บ้านแหลมครับผม
อ๋อขนจากคนจากกรุงเทพไปส่งที่บ้านแหลม
ครับ
อ๋อครับครับผมใครถ้าเกิด FC อยากจะไปขึ้นรถกับคุณพ่อไปขึ้นได้ที่ไหนครับพ่อ
อ้าว ขึ้นขึ้นไปไหนอะครับผมจะขึ้นไปไหน
ขึ้นกลับไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับพ่อ
อ๋อไม่ได้วิ่งครับไม่ได้วิ่งวิ่งแค่ รามคำแหงไปแค่ฟิวเจอร์เองครับผม
อ๋อวิ่งอยู่แถวๆอันกรุงเทพใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่อันนี้วิ่งงานเสริมเฉยๆครับงานเสริมพวกกัมพูชาเขา
อ๋อ โอ
มันเยอะเกิน
้ ครับครับพ่ออืม
ครับ
ครับ ก็วันนี้จะโทรมาขอแนวทางคุณพ่อเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ครับพ่ออันคุณพ่ออันเห็นพ่อมาบอกรอบก่อนว่าคุณพ่อทำขันน้ำมนต์อีกแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับ
อ๋อครับครับอันนี้เป็นทำรอบสองหรือว่าทำรอบที่เท่าไหร่ครับพ่อ
รอบสองนะ
ทำรอบสอง อ๋อครับไปทำอยู่ที่ไหนครับพ่อรอบนี้
เราไปทำที่บ้านนะที่ลาดพร้าวเลยครับ
อ๋อทำอยู่ที่บ้านที่ลาดพร้าว
ครับ
ทำกับใครบ้างครับพ่อ
ทำคนเดียวครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อทำคนเดียว
นั่งทุกครั้งจะทำคนเดียวเลย
ครับ ทำคนเดียวจะแม่นกว่าทำหลายๆคนอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
แม้แต่มันเข้ามันก็เข้าหลายคนก็เข้าไม่เป็นไร
ครับ
ครับเพราะเลขมันเข้าตัวไหนก็ตัวนั้นนะ
ทีนี้ ครับครับพ่อขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับที่พ่อเคยทำขันน้ำมนต์อย่างนี้มานี่มันถูกประมาณกี่งวดพ่อ
เพราะว่ามันพลาดยากเนาะมัน
ครับ
ใช่มันยากจริงๆครับบอกมันต้องมีมาในขันน้ำมนต์นะ
อ๋อ
ไม่หนึ่งตัวก็ส่วนมาก สามตัวก็ต้องมีสองตัวแหละที่ตรงมา
ครับ อืมก็คือว่าในขันน้ำมนต์ยังไงก็ถ้าคุณพ่อให้มาสามตัวยังไงก็ต้องมีสองตัวในนั้น
ใช่ต้องมีสองตัวในนั้นแน่นอน
อืมครับครับพ่อแล้วก็สามตัวก็เคยถูกเหมือนกันใช่ไหมครับพ่อ
ถูกตัวเดียวให้เขาตัวเดียวเลยเคยให้เขาตัวเดียวเลย
โอ้
ไม่ได้ให้หลายหลายคนนะ
ครับผม
ให้ตัวเดียวเลยตัวนี้เจอใครก็ให้ตัวเดียว
ให้ตัวเดียวออกเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ออกเลย
อื
ใช่จริงๆครับผม
มครับครับผมเดี๋ยวอันงวดก่อนคุณพ่อบอก26ตัวเดียวเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่26
26ตัวเดียว
หมดแล้วบอกข้างล่าง26 หมดก่อนนั้นก็บอก61กับ91ข้างล่างตอนนั้นก็บอก06ข้างล่างตัวเดียว
ครับ อ๋อครับครับผม อ๋อแสดงว่าเลขคุณพ่อให้นี่มีแค่ตัวสองตัวอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืมครับ เดี๋ยวที่ว่าทำเมื่อคืนนี้คุณพ่อได้เจาะจงไหมครับว่าทำเป็นเลขรัฐบาลไทยอย่างเงี้ยครับพ่อ
ทำรัฐบาลไทยครับทำนะครับต้องเจาะจงด้วยครับตอนทำต้องบอกท่านด้วย
ครับ
ก็ต้องเลขลาวนะเลขไทยนะ
ครับ
เราต้องบอกท่านด้วยนะไม่ใช่ว่าเราไม่บอกเราต้องบอกท่านด้วย
อ๋อครับครับพ่อ อืม ก็คือทุกครั้งที่คุณพ่อทำพิธีนี้ก็คือต้องทำตอนดึกใช่ไหมครับพ่อ
ถ้าดึกแม่นนะตอน4 ทุ่ม คนเงียบจะแม่นมาก
ครับ
ค่ะ
แต่เวลามันบางทีไม่มีไงต้องทำเช้า
ครับ
มันไม่มีเวลาตอนดึก
ครับ
ที่ไปงานเงี้ยดึกดึกเลิกดึกมันมาไม่ทันเวลา เพราะว่าเราทำได้ก่อนเที่ยงคืนวันเสาร์
ครับ
ค่ะ
แต่ละเลยวันอาทิตย์ไปก็ทำไม่ได้แล้วเลขไทยนะเฉพาะเลขไทยนะ
อ๋อ อ๋อครับครับพ่อ ก็คือต้องทำเฉพาะวันเสาร์ใช่ไหมพ่อ
ใช่เฉพาะวันเสาร์วันจันทร์มีทำได้2 วันที่องค์พ่อก็สอนมาบ่อยแต่วันจันทร์ไม่ค่อยแม่น
ครับ ครับ อืม
วันจันทร์มันจะเพี้ยน
ครับครับพ่อแล้วหลังจากไอ้นอกจากเงินเก้ากาแล้วอย่างอื่นอย่างลกแมวอะไรอย่างนี้ทำได้ไหมพ่อ
ไม่ทำครับทำแค่เงินเก้ากาอย่างเดียว กับเหรียญรัชกาลที่5ครับ
ครับ
ที่ทดลองทำรัชกาลที่5นะเหรียญแบบเหรียญไม่ใช่ของแท้ด้วยนะเป็นเหรียญรุ่น2อ่ะยังทำเข้านะ
ครับ
แล้วก็ทดลองมาแล้วทดลองเหมือนกัน เหรียญเนี่ย
ครับพ่อ
จากเหรียญไม่มีราคาเลยนะก็ทำเลขเข้าแต่คนอื่นทำไม่เข้าแต่
อ๋อ
องค์พ่อที่ทำเข้า
ครับครับพ่อ
เพราะพ่อทดลองมาโตมากับตัวเองแล้วไง
โอ้ครับ ก็คือว่าส่วนใหญ่ที่คุณพ่อทำแบบถูกๆมาหลายๆงวดนี่เป็นเงินก้าวไกลอย่างเดียวเลยใช่ไหมพ่อ
ทำก้าวไกลอย่างเดียวเลยครับ
อืมครับครับพ่อ อืมคุณพ่อใช้เวลาในการสวดนานไหมพ่อ
ไม่นานครับก็ ถ้าอยู่ข้างแอดประวัติก็จะถามแอดประวัติได้เพราะว่าแอดประวัติเคยมาให้ลงอยู่
อ๋อครับพ่อ
ที่สุรินทร์นะ
ครับครับผม
ครับตอนนั้นลงให้767กับ19บอกไม่ต้องซื้อกลับมาเลข19ข้างล่าง
ครับ
ตอนนั้นไปลงให้แก
อ๋อออกแล้ว
ที่สุรินทร์
ลงลงออกตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
ออกกลับ ออกตรงๆเลย19
อ๋อครับครับพ่อ ที่อันนี้ที่ชุดคุณพ่อที่คุณพ่อทำล่าสุดมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
ก็มี0มี9มี2
สามตัวจะเป็น092ใช่ไหมคะ
ใช่ลอง096กับ095เพราะเลข 2กับเลข5มันคล้ายๆกัน
อ๋อ ครับ
ครับแต่6มันลองเฉยๆ
ครับครับพ่อ
เป็นหนัก 092เลย
ครับ 092แล้วอันตัวที่คุณพ่อให้ไว้รอบก่อนก็เอาไว้ใช่ไหมพ่อ
ครับ ไอ้นั่นเป็นเลขล่าง
อ๋ออันนั้นเป็นเลขล่าง
ข้างล่าง44นะเพิ่ม44ไปตัวหนึ่ง32กับ33แล้วก็แค่นั้นแหละ44 32แล้วก็33แค่นั้นแหละข้างล่าง
ครับ
อันนี้เลขบนเลขบนเลย
ครับครับพ่อ
แอดดูดิจะเข้าไหม
ครับครับผม
ลองดูนะ
ครับ
วันนี้ลองดูให้ FC เราซื้อดู
ครับครับผมเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ได้เป็นแนวทางครับเป็นแนวทางแต่ไม่ค่อยพลาดนะตามหลักทำมาก็ไม่เคยไปพื้นไม่เคยพลาดแล้วเลขลาวเราไม่เคยทำ
ครับ
พอไม่เคยทำนะก็มาทำเข้าเหมือนกันนะ
โอ้ครับ
เลข 4ขึ้นมา3งวด4งวดเลข4ออก42 24แล้วก็อะไรอยู่นะเลขก็ออกตัวเดิมตัวเดิมมาขันน้ำมนต์ จน
อืม
49ก็ยังถูก49
ครับครับผม
ก็ตีบอก4994แล้วเลขลาวเมื่อวัน จันทร์หรือวันพุธเนี่ย
ครับ
บอกให้ซื้อ49นะก็ซื้อมันก็ออก4994
ครับ อืมครับแสดงว่าเขามาขอเลขคุณพ่อเยอะเลยใช่ไหมพ่อ
ก็ขับรถรับผู้โดยสารใช่ไหม
ครับ
พอจะขับรถรับผู้โดยสารเสร็จผู้โดยสารเต็มรถพอจะพูดดังๆเลย บอกว่า จะมีคนลูกศิษย์โทรมาถามบอกพ่อได้เลขเราตัวไหนบอกวันนี้ให้ซื้อ4994กับ6446นะ
ครับ
เลขลาววันนี้นะวันนั้นก็บอกว่า269นะวันนี้ เลขลาวจะออก269 9669นะ6226นะจะพูดอย่างนี้เลย
ครับ ครับ
จะพูดให้เขาได้ยินเลย
อ๋อ
ผมเลยบอกเป็นตัวตนนะหลวงพ่อจะพูดไปเอง
ครับครับพ่อ
จะมีลูกศิษย์โทรมาบอกจะถามบอกว่าพ่อได้เลขอะไรเงี้ยเวลาวันนี้ได้เลขอะไร เขาจะบอกอย่างนี้เลยบนรถเราจะพูดให้เขาได้ยินเลยซื้อก็ซื้อใครซื้อก็ซื้อ
อืม ครับครับพ่อแล้วอันของรัฐบาลไทยได้บอกใครบ้างหรือยังครับพ่อ
ไม่ได้บอกเลยตอนงวดนี้ยังไม่บอกใครผู้ทงผู้เทพก็ไม่ได้บอกงวดนี้
อ๋อครับครับโอ้แสดงว่าทางช่องแอดมินนี่ถือว่าโชคดีมากเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับไม่ได้บอกใครเลย
อืม ครับครับผม
ไอ้เล็กตัวนี้ยังไม่บอกใครเลย
ครับ อ๋อถ้าเกิดว่า
บอกแต่ลูกสาวแหละ
ครับครับใครมีโชคมีลาภกับคุณพ่อก็อย่าลืมคุณพ่อกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
อืมครับ
มาช่วยปลดหนี้ให้พ่อหน่อย
ครับครับผม ครับเผื่อ FC มีโชค้มีลาภจะได้ร่วมบุญกันเนาะพ่อเนาะ
โอ ใช่ซื้อเน้นเลย2092กับ096
ครับ
ไม่ทิ้งหรอกตัวนี้ไม่ทิ้งหรอก
ครับแค่ว่างวดนี้มีศูนย์ใช่ไหมครับพ่อ
ยังไงก็มี
ครับ
ก็แอดก็ตัด09ด้วยนะ09 02ใช่ไหมเลขอยู่ใน 3ตัวเนี่ยนะ
ครับพ่อ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็06แค่นั้นแหละ
ครับครับพ่อ
ก็มีแค่นี้แหละแต่เน้น9 96 92
ครับ
เน้น96 92
ครับครับผม
ข้างบนนะข้างบนนี่คือบนเลยนะ
ครับ ก็ S N เดี๋ยวจะ S จะเขียนชุดเต็มลงไปเดี๋ยวให้ S S F C ไปตัดเองก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ใช่เขาตัดเองก็ได้
ครับครับผม
ใช่เพราะเลขมันขึ้นมาเรียงกันในขันน้ำมนต์มันจะเรียงกันให้เราเห็นได้เห็นอยู่
ครับ อ๋อมัน
แล้วก็336ก็เอาไว้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
33336ตัดออกไปเลย ตอนนั้นจะเป็นเลขล่างเลย3344แล้วก็32
ครับ
36มันออกลาวไปแล้ว
ครับครับพ่อ
ตัดออกไปเลย
อืมครับครับพ่อ อืม นะครับผมถ้างั้นท้ายคลิปเดี๋ยววันนี้พาท่านผู้ชมไปสรุปตัวเลขนะพ่อเนาะ
นั่นแหละ ครับ
ครับถ้างั้นไม่รบกวนคุณพ่อแล้วครับผมยังงั้นก็ขอขอบคุณพ่อมากๆนะครับผม
ครับ ครับครับผมขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนครับผม
ครับ ครับผมขอบคุณพ่อมากนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นะครับผมท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของคุณพ่อเนาะ เป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับทำมาจากเงินเก้ากานะครับผมตามนี้เลยนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับได้มา0 9 2 0 9 6 0 9 5นะครับ0609นะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดด้วยนะครับผมเนาะรอเลขล่างมีตามนี้เลย3 3 4 4 3 2นะครับยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภ นะครับทุกท่านเลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ